ทำบุญตักบาตรในตอนเช้า
อร่อยมากๆเลย ขออนุโมทนาอภิ
วาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแด่ท่าน ความสุขความเจริญและโภคทรัพย์จงมีแด่ท่านคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการ
เจริญพร
พี่กองบอกอร่อยมากเลย มิติใหม่